มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โพลยกพิธานักการเมืองแห่งปี มีลุงไม่มีเรา เป็นวาทกรรมอันดับหนึ่ง สยามเทคโนโพลเผย คนยกให้พิธาเป็นนักการเมืองแห่งปี แพทองธารตามมาอันดับที่2 วาทกรรมเด่นแห่งปี มีลุงไม่มีเรา ขณะที่ประชาชนกังวลแก้ไขม.112 หวั่นนำไปสู่ความขัดแย้งของคนในชาติ 24 ธันวาคม 2566 นายธนกร พงษ์ผู้ อาจารย์ประจำสำนักวิจัยสยามเทคโนโพล วิทยาลัยเทคโนโลยีสยาม เสนอผลสำรวจเรื่องการเมืองที่สุดแห่งปี กรณีศึกษาตัวอย่างประชาชนอายุ 18 ปีขึ้นไปทุกสาขา ทุกอาชีพทั่วประเทศจำนวน 1,108 ตัวอย่าง ดำเนินโครงการระหว่าง 15-23 ธันวาคม 2566 ที่ผ่านมา โดยผลสำรวจเรื่องการเมืองที่สุดแห่งปี ความกังวลของประชาชนต่อประเด็นการเมือง สู่ความขัดแย้งของคนในชาติที่สุดแห่งปี พบว่าร้อยละ 47.0 ระบุว่ามีความกังวลในประเด็นการแก้ไขกฎหมาย 112 รองลงมาร้อยละ 45.5 ระบุว่านักโทษเทวดา ร้อยละ 42.6 ระบุว่ากระแสพรรคก้าวไกล ร้อยละ 38.0 ระบุว่าด้อมส้มอกหัก เพื่อไทยสลับขั้วตั้งรัฐบาล และร้อยละ 37.2 ม็อบ 3 นิ้วตามลำดับค่ะ ที่น่าสนใจคือวาทกรรมคำการเมืองแห่งปีพบว่ากลุ่มตัวอย่างระบุ 5 อันดับแรกคือมีลุงไม่มีเรา ร้อยละ 52.3 ก้าวข้ามความขัดแย้ง ร้อยละ 42.0 นักโทษเทวดา ร้อยละ 39.3 1 ครอบครัว 1 ซอฟต์พาวเวอร์ ร้อยละ 38.2 มีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีกินมีใช้ ร้อยละ 35.5 เป็นต้น ประเด็นที่น่าพิจารณาคือนักการเมืองแห่งปี ค่าร้อยละของตัวอย่างระบุพบว่าร้อยละ 42.1 ระบุว่านายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ร้อยละ 34.0 ระบุว่านางสาวแพทองธารชินวัตร ร้อยละ 32.8 ระบุว่าอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตร ร้อยละ 29.0 ระบุว่านายเศรษฐาทวีสิน และร้อยละ 27.5 ระบุว่านายชวนหลีกภัย ตามลำดับค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ